ครัวไทยในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะพามาทำกระทงทองง่าย ๆนะคะ มาดูว่าเราจะใส่อะไรในกระทงทอง หวานจะทำกระทงจากแผ่นเกี๊ยวนะคะ ใช้ตะหลิวอันเล็กกับอันใหญ่ประกบกัน แล้วก็เอาลงไปทอดเสร็จแล้วก็เอามาขึ้นมาใส่ถ้วยอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ถึงสิบวิก็ได้แล้วค่ะ เหลืองกรอบค่ะ วันนี้หวานใส่เป็นลาบกุ้งดิบนะคะ เครื่องลาบก็มีเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมผักชี พริกป่นข้าวคั่ว น้ำปลาชูรสมะนาวเหมือนที่เราทำลาบเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันหวานก็จะใส่น้ำมันมะกอกไปด้วยนะคะ เพราะว่ากุ้งมันไม่มันค่ะ เราต้องเติมน้ำมันมะกอกไปหน่อยเพิ่มรสชาติเสร็จแล้วก็มาตัดแต่งใส่ในกระทงทองเรานะคะ ก็เสียบสลัดไปใบหนึ่งยอดสลัดอ่อนๆ ตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนค่ะนี่ค่ะ เราก็จะได้อาหารน่าทานอย่างนี้ ใครว่างๆเอาเราไปไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ